เอ้า อิหยังล่ะ ญาติคุณมามากินก็เป็นนะคะ
สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนนะคะพบกับสาวบุรีรัมย์อีกแล้วนะคะ วันนี้สาวบุรีรัมย์จะ พามากิน ก้อยนะคะเพื่อนๆจ๋าก้อยนะคะก็เหมือนลาบนะคะลาบของเรานั่นเองนะคะก็จะมีผักต่างๆเลยนะคะเพื่อนๆกับข้าวเหนียวนะคะ ข้าวเหนียวร้อนมากเลยนะคะ พูดทีไรก็ ดูค่ะ ข้าวเหนียวนะคะกับกล่องข้าวน้อยค่าแม่นะคะเพื่อนๆจ๋า แล้วก็ ลาบนะคะลาบแบบ แซ่บๆเลยเด้อพี่พี่น้องจ๋า มาเด้อจ้ามากินน้ำกันเด้อจ้านะจ๊ะ มาลงมือเลยจ้านะคะ เราจะกินลาบนะคะ ทำไมวันนี้สาวบุรีรัมย์จะกินลาบพี่น้องเพื่อนๆขออนุญาตใช้มือนะคะล้างเรียบร้อยแล้วเนาะ เนี่ย มา อืม อร่อย เมื่อกี้ลูกสาวก็บอกอร่อย มาพี่น้อง กับผักนะคะ ผักฝรั่ง บ่มีบักลินฟ้าดอกพี่น้องเอ้ย บักลินฟ้าบ่มี มา อืม กระตานหนูกินอีกไหม กระตาน คำเฮ็ดเหรอ กระป๋อง พี่กงน้ำมันไหม กินเนี่ย พี่น้องข้าวเหนียวคำใหญ่ๆ <laughs> แจ่วผัก จักผักอีหยังก็กินหมดแหละพี่น้อง เมืองนอกเมืองนอกมันเลือกบ่ได้ อืม ปาปริก้า หวานแห้ง บอกแค่รส ลาบค่ะลาบ กินลาบก็สิได้มีลาบนะคะ เลขบ่ถูกดอกพี่น้องเอ้ย <laughs> ได้ลาบแนวอื่นนะคะ เดี๋ยวสิมาเฉลย อืม อืม ผักฝรั่งพี่น้อง <coughs> มันฝรั่งดอกผักกวางตุ้ง อืม มาพี่ อืม หิวข้าวแห้งๆพี่น้อง ปั้นข้าวเหนียว กินผู้เดียว เฮ็ดจังไหนก็ได้ ปั้นข้าวเหนียวเป๊ะๆคุยปะเนี่ยอืมพี่ มาพี่น้อง อืม บ่อยากพาก แซ่บ เว้าพื้นว่าอาหารอีสานนะที่สาวบุรีรัมย์มักคือ ลาบ ลาบก้อย ซอยห่าง แซ่บแฮง กับข้าวเหนียวพี่น้องเอ้ย ข้าวเหนียวนึ่งฮ้อนๆว่างไหนเนี่ยเห็นหวดข่อยบ่เนี่ยอืม ข่อยนึ่งฮ้อนๆว่างไหนเนี่ย หวดแบบกระทัดรัด <laughs> ขึ้นฮอดบ้านเฮาไหมพี่น้อง แต่ก็ไปบ่ได้ ยันโควิด ทางแต่มีโรคใหม่มาในทางยานค่ะ ขึ้นฮอดก็อดเอา ถ้าบ่เผ็ดก็ใส่พริกเนี่ยแนบกับพริกพี่น้องพี่ อืม ลืมพี่น้องลืมขาพยาธิขาพยาธิก่อนเด้อ มาขาพยาธิ ฆ่าพยาธิด้วยน้ำแดง เมื่อกี้คนลืมขาพยาธิไหม มา คำใหญ่ๆกินกับผัก คำใหญ่ๆกินกับผักพี่น้องอืม อืม ปั้นข้าวเหนียว
Ja, fixa det. Jag ska göra mat sen. Jag är inte så bråttom. Eller vad har du där? Kanske är skönt.
ว่า
Vad har du här?
Smaka.
Nej, jag kan inte äta sån här rått kött. Inte nu. Vänta. Eh,
Men du sa du ska äta med sallad.
imorgon.
Ja, men varför inte idag?
Nej, jag vill inte ha rått kött. Jag mag, min mage bara bubblar hela tiden.
ของมักบ่มักพี่น้องเหลือซ้ำนี่ล่ะเหลือแต่ลายถ้วยลายจานมามึงเอา <laughs> ปั้นข้าวเหนียวเพียถ้าลูกอีสานนะบ่ปั้นปั้นข้าวเหนียวบ่เป็นเนี่ยแสดงว่าบ่แม่นลูกอีสานแท้ๆสาวบุรีรัมย์นี่ลูกอีสานเฮ็ดนามาฮู้ดีเพียอืมจำเป๊ะๆสุดท้ายครับสุดท้ายพี่น้องอืมมาอืมคักแน่อิ่มอิ่มหลายๆมื้อนี้มาฉลองพี่น้องสาวบุรีรัมย์มาฉลองก็คือฉลองหยังฮู้บ่มีแนวมาโซ่สิโซ่เด้ <laughs> สิโซ่เด้พี่เห็นบอพี่น้องสาวบุรีรัมย์ได้แล้วเด้เอเซนนะคะเอเซนก็เลยมาฉลองมาฉลองเขาเอิ้นว่าคนอีสานคันแม่นว่าอันใดไส้สนะหรือว่าได้เอ่ออีหยังที่แบบว่าโชคดีจังซี้เขาก็ต้องกินกินลาบกินลาบกินก้อยเนาะลาบก็คือลาบให้ได้ลาบต่อไปให้ได้ลาบให้มั่งมีให้มีสีสุขไปเนาะเอออันบ้านคนอันคนอีสานบ้านเฮาเขาสิว่ากันเนาะว่าอ่าฉลองก็คือฉลองตรงฉลองอันลาบงัวเนาะลาบงัวค่อยสิผู้ใดก็ถามแต่ว่าลาบงัวอยู่ไสลาบงัวอยู่ไสผู้ใดถูกเลขก็เอาลาบงัวมากินแน่สิเนาะอืมสาวเวียดนามมื้อนี้ก็เลยมาฉลองนะคะมาฉลองนะคะเนี่ยเนี่ย บ่ลายถ้วยก็ยังบ่เหลือ มักบ่มักเด้อพี่น้องมึงลายถ้วยยังไม่เหลือนะคะมึงติล่ะ ก็ก่อนอื่นสาวบุรีรัมย์ก็ต้องขอขอบคุณนะคะ ขอบขอบคุณพี่ๆน้องๆทุกคนนะคะ ที่ให้การสนับสนุนสาวบุรีรัมย์มาตลอดนะคะ ถ้าเกิดว่าบ่มีอันเพื่อนๆหรือว่าพี่น้อง เพื่อนฝูงหรือว่า เอฟ ซี ทุกคนนะคะ ที่มาซอยสาวบุรีรัมย์สาวบุรีรัมย์สิบ่มีวันนี้สิบ่มี สิบ่ได้รับ AdSense แบบนี้รอดังโดนนะคะรอ รอสองอาทิตย์หรอวะรอสองอาทิตย์เนาะพี่น้องลองสอรอประมาณสองอาทิตย์เนาะเพิ่นจะส่งมานะคะก็สาวบุรีรัมย์ก็ถือโอกาสนี้อันก็คือ อันมากินอันลาบมากินก้อย อัน ฉลองกับพี่กับน้องเนาะกับข้าวเหนียวเนาะโอ้ยข้าวเหนียวก็หมดไปพุ่นน่ะบักหลายเติบเนาะ อัน ลาบก็ลาบประมาณสักกันอัน ครึ่งโลพุ่นละกินผู้เดียวครึ่งโลกินผู้เดียวพี่น้องเอ้ยกับผักก็เกือบหมดจานเนาะอืม ก็บ่มีหยังมากมายนะคะ พี่น้องก็แค่อยากจะมาขอบคุณนะคะ ขอบคุณสาวบุรีรัมย์บ่มีสิ่งไหนที่มาตอบแทน เอฟ ซี ทุกคนนะคะ หรือว่าเอ่อตอบแทนเพื่อนๆทุกคนที่ให้การสนับสนุนสาวบุรีรัมย์นะคะ ก็มีแต่คำว่าขอบคุณนะคะ ขอบคุณนะคะ ทุกกำลังใจที่ให้นะคะก็ถ้าถ้าถ้าผู้ใดมักคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้สาวบุรีรัมย์ด้วยค่ะ เพื่อสาวบุรีรัมย์สิได้มีกำลังใจในการเฮ็ดคลิปต่อไปสิได้ อันพัฒนาคลิปไปเรื่อยๆ ให้ดีที่สุดขึ้นมานะพี่น้องจ๋า กินก็กินบ่เก่ง ก็เฮ็ดได้ส่ำนี้นะคะพี่น้อง แต่ว่าก็สิพยายามพัฒนาไปเรื่อยๆเด้อจ้ะก็ ฉลองกันค่ะพี่น้อง อืม มาจ้า บ๊ายบายนะคะเพื่อนๆทุกคนนะคะพบกับคลิปหน้านะคะ อย่าลืมกดไลค์นะคะ กดแชร์ กด Subscribe หรือว่ากดสั่นกระดิ่งให้สาวบุรีรัมย์นะคะ ขอบคุณค่ะนะคะ บ๊ายบายค่ะ